บ๊ายบาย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 
มามาทำอะไรกับเวที PraewCharity ปีนี้คะทำอะไรบ้างวันนี้
ครับผม
วันนี้มีโชว์พิเศษอะไรในงานวันนี้บ้างคะ
อ่าโชว์พิเศษ
อ๋อโชว์พิเศษ
อ๋อมีครับผมมีมีให้เพลงหนึ่งเลย ซึ่งก็บางคนก็ได้ยินไปแล้ว ตอนเราซ้อมไปเมื่อกี้นี้ใช่ช่วงเช้าครับผมใช่
ใช่ ใช่ช่วงเช้ามาตอนเช้าเช้าครับ
ครับ ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราครับผมก็แล้วแต่ดาว
ครับ
เป็นการร้องเพลงบนเวทีใหญ่ๆอย่างนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ หายตื่นเต้นยัง
เป็น เป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์เนาะเป็นอีเวนต์แบบ
ครับถือว่า
กี่กี่ครั้งนะ
ก็ จับนะนับไม่เคยไม่เคยไม่เคยนับไม่เคยไม่เคย
ไม่ ไม่ได้นับครับไม่ไม่ไม่ได้นับเลยครับ
ไม่ไม่เคยนับไม่ไม่เคยนับครับใช่
แต่ก็ดีใจตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลย
ครับ
อ่าเมื่อเช้าซ้อมไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ อ๋อ
ครับ
ตอนนี้หายหายตื่นเต้นบ้างยังคะ
ใช่ครับ หายตื่นเต้นไหมก็
ก็ จริงๆแล้วมันเวลาไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหนครับมันจะมีความตื่นเต้นแบบ
เออ ข้างในลึกๆมันจะแบบตื่นเต้นใช่ตื่นเต้นตลอดเวลา
ลึกๆใช่ครับ
แล้วเรามีการแบบว่าทำยังไงให้เราหายตื่นเต้นบ้างเราสองคน
อืม
ลุยลุยหน้างานเลยครับเอาจริงไหมจริงๆแบบไม่มีจริงก็
กัดกัดฟันลุยไปเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ลุยไปเลย
ไอ้จริงๆก็แบบมันก็แบบเขาเรียกอะไรมันจะมีแบบเสียงแบบเชียร์ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
ใช่ครับผมใช่
มันมีผลมากนะครับเวลาแบบมีคนเชียร์เราเราก็เหมือนแบบ
หรือว่าแบบช่วยร้องด้วยช่วยร้องช่วยร้องเพลงด้วยก็จะแบบทำให้เราหายตื่นเต้นเยอะ
กล้า อ่าใช่ ใช่มันจะมันก็จะกล้าที่แบบจะร้องเพลงหรือว่าจะทำอะไรออกมา
มีให้กำลังใจกันก่อนขึ้นเวทีไหมคะโดยปกติแล้ว
กำลังใจมีมีมีให้กำลังใจอยู่แล้ว
นี่ เออกอดพอพอไหมเพื่อนอืมอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> บอกไปเพื่อน
ครับ
อันนี้เรื่องงาน อ่าใช่
ครับ
อ่า
หน่อยเพราะว่างานแพรวยังมีอีกพรุ่งนี้อะไรเงี้ยฝากถึงแฟน
โอเค อ่าครับผม
งานแพรวก็ยังยังมีอีกนะครับผมพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ก็
ใช่ จัด นี่เขาก็จัดมาแล้วสามวันนะครับผมก็ใครที่ยังไม่เข้าร่วมงานนะครับโดยแบบว่าในงานนะครับมีกิจกรรมมากมายที่แบบทำให้ทุกคนแบบเอ่อตื่นเต้นหรือว่าแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มาเข้าร่วมงานก็ถือว่ามาทำบุญกับพวกเราด้วยนะครับผม
อ่าใช่ อืม ใช่ครับผม
อ่าพวกเราก็ทำอะไรนะที่เราไปวัดวาดกันอ่ะ
อ่าพวกเราก็วาดกระติกน้ำครับผมเอามาประมูลเพื่อที่จะ
อ่า
donate ให้คนที่เป็นโรคหัวใจครับผมใช่บริจาคครับ
อ่า บริจาคอ่า
ถือเป็น
ก็แบบ ดีใจมากๆเลยครับที่ได้ได้ร่วมบริจาคครับผมก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆที่แบบ
ใช่
ได้ช่วยเหลือคนที่เป็นโรคหัวใจ
ใช่
มีความสุขมากๆเลย
ผลงานศิลปะของเราสองคนเป็นไงคะ
ศิลปะเหรอครับ
ผลงานเหรอ
เกรดเกรดสี่ครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ให้ให้คะแนนผลงานกันและกันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ผลงานเหรออ๋อที่วาดใช่ไหมครับ
ผลงาน อ๋อ
อ๋อ
อ๋อผลงานที่วาด
เออก็ก็น่ารักดีครับ
ครับผมก็
ใช่
พูดพูดถึงผลงานหรือพูดถึงอะไรคะน่ารัก
ก็
ผลงานครับ
อ๋อ
ใช่
<laughs> ครับผมก็เท่ดีครับผมเท่ดีผลงานเขาก็วาดแบบ มาเป็นแบบการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ ใช่
เออ
ตั้งใจวาดครับตั้งใจวาดมาก
ใช่ใช่
เพราะอะไรคะเพราะอะไรถึงเลือกว่า
ครับ ก็หวังว่าแบบถ้าถ้าวาดดีๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคนชอบอาจจะแบบอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาประมูลมากขึ้นอะไรอย่างงี้อ่าแบบมันจะมีความแบบ
ใช่
พิเศษ special ในในตัวขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับของดังเอยก็แบบมี signature ของเขาของผมก็จะมี
ใช่
signature แบบอะไรเงี้ยแบบอย่างเช่นแบบอะไรนะวาดวาด
วาดจุงไงวาดจุงวาดเอ็ดเวิร์ดวาดแมววาดต้นไม้วาดดาววาดแบบวาดเยอะมากตอนนั้นคือวาดเยอะมากแต่แบบสนุกกับการวาดเลยอะตอนนั้น
อ่าวาดผมใช่ ครับ
<laughs> ก็ครับอยากให้ทุกคนมาแบบร่วมทำบุญนะมาประมูลกระติกน้ำของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
มาที่
เราสองคนเพิ่งครบรอบหนึ่งปี
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อวาน
เจ ดี Anniversary
อ่า
ใช่ first first year ครับผม
อืมมันคือวันที่ เจอกันครั้งแรกครับที่ค่ายในตึกเลยก็คือแบบมันเป็นวันอะไรนะเป็นวันเป็นอุ้ยเป็นวัน
ใช่ ก็ อุ้ย
ขอโทษครับเป็นวันเป็นวัน cast แล้วแต่ดาวครับผม
ใช่
จริงๆตอนเจอกันครั้งแรกเรามีความรู้สึกต่อกันยังไงบ้าง
ใช่
มันเหมือนกับตอนนี้ไหม
มันเหมือนกับตอนนี้มีไหม
หมายถึงว่าเราคิดว่าตอนแรกเขาเป็นคนยังไงแล้วตอนนี้
อ๋อ ก็จริงๆเราก็คิดว่าเขาเป็นคนที่โตกว่าแบบโตกว่าผม
อ่า
ซึ่งก็เคยคุยกันแล้วเขาก็คิดว่าผมโตกว่าเขาด้วย
ด้วยด้วยลุคด้วยลุคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ด้วยลุคใช่แล้วต่างคนคิดว่าแบบต่างคนโตกว่ากัน
ลุคแรก อืม
จริงๆเราก็อายุเท่ากันเลย
ใช่ครับ
แล้วพอรู้จักกันมาหนึ่งปีแล้วใครโตกันใครเด็กกว่ากันคะ
บอกเขาดิ
พอๆกันครับ
นะ
พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันเลย <laughs> ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ใช่ใช่ได้อยู่นะ
ได้ก็
อยากให้เล่าถึงความประทับใจดีกว่า กันละกันหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ประทับใจเหรอ
ประทับใจเดี๋ยว
เนี่ยเราเล่ามาเล่าเรื่องความประทับใจหน้าต่อคนแบบโหตั้งเยอะตั้งแยะ
อ่ะ เขินอ่ะเฮ้ยเขินอ่ะ
เออ เข้าใจไหมแบบมันมันเข้าใจความแบบเพื่อนสนิทที่แบบอ่าแบบเขาเรียก ไม่กล้าชมกันไหมอ่ะเอ้ยแต่ผมไม่ชมบ่อยนะเอ้ยแต่ผมฮะ
เอ้ยจริงเปล่า เอ้ยชมชมเราผมก็ชมบอย
อ่าแต่
อ่าเขา อ่าเริ่มเลยเริ่ม
ความประทับใจใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า ให้เปิดเลย
อ่าความประทับใจเหรอ อืมผมว่า ธรรมชาติเขาแหละผมว่านะผมว่าความธรรมชาติเขาคือแบบมันเป็นอะไรเป็นแบบ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก็แบบผมว่า มันมันไม่เหมือนใครดีครับ
อ๋อ
ใช่
ชมเขามองหน้าเขาเนาะ
อืม
ครับผม
อืม
ส่วน อ่ะส่วนของผมก็เขาเป็นคนที่ active energy เยอะครับผมซึ่งก็แบบ ก็คือแบบถ้าเกิดผมจะไปเที่ยวไหนกับเขาเนี่ยคือ เอาจริงๆไหมผมไม่ต้องวางแผนอะไรเลยก็ได้ คือเขาเป็นคนที่จะแบบจัดจัดการทุกอย่างเลยว่าแบบเอ้ยวันนี้ไปไหน
อ่า อืม
ทำอะไรดีครับผมก็
ครับ
ชอบเขาที่แบบ energy เยอะมาก ซึ่ง
อืม
ตรงกันข้ามเลยผมก็แบบชิลๆไงตามตามเขาแบบเขาแบบ
อ่า อืม
ให้เขานำทาง
ชิลมากชิลมากครับใช่
ชิลชิล
นอกจากเราสองคนหนึ่งปีแล้วแฟนๆก็คือของเรามาหนึ่งปีไปเรื่อยๆแฟนๆที่ support เรามาหนึ่งปีตอนนี้หน่อย
ตลอดตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
อ๋อตลอดหนึ่งปีใช่ไหม
อ๋ อ
เราตั้งชื่อด้อมตอนไหนอะ
ก็
เขาจำ
จริงๆก็แรกๆเลยนะ
ก็แรกๆเลยครับก็
ใช่
เอาลองขอบคุณแฟนคลับก็ได้
อ่า
อ่า
ครับผมก็จริงๆชื่อที่เราตั้งตอนแรกก็คือดุงดุงจังเนาะเพราะแบบมันเกิดจากการที่
ขอบคุณ ดุงจัง
เรียกเรียกสลับกันเนาะ
ใช่แล้วเหมือน
แบบจุงดังดังจุง
ใช่เหมือนแบบพี่ๆในค่ายเวลาเอาแบบชื่อผมแบบกับดังมันแบบ
ดุงจัง
ถือว่า ชื่อแปลกนะชื่อแปลกมันก็เลยแบบเวลาแบบ
<laughs> ชื่อแปลกนะ
ใช่ใช่ชื่อแปลกแล้วแบบ
แบบไม่ไม่เคยเจอใครชื่อนี้นะ
ใช่
เออใช่
ก็ ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็แบบทุกคนแบบน่ารักกับพวกเราทั้งสองคนมากครับผมก็หลังจากนี้พวกผมก็สัญญาครับผมว่าจะทำเต็มที่ทุกงานครับผมทำให้ทุกคนชอบในผลงานแน่นอน
ครับผม ใช่ ผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ ตั้งแต่ปีตั้งแต่แบบหนึ่งปีที่ผ่านมานี่คือแบบ support เรารักเราตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ที่แบบโหเรายังแบบ ยังไม่ได้ถ่ายแล้วแต่ดาวเลยแล้วแบบจนตอนนี้คือแบบ
ได้ได้ครับ
ความรักที่ได้มาคือแบบผมแบบรู้สึกได้จริงๆแล้วแบบอยากจะมอบความรักนี้กลับให้ทุกคนมากๆ
อืม ครับ
จากกระแส
ก็รักทุกคนนะครับ
เอ่ออาจากกระแสตอบรับตอนนี้ที่มันท่วมท้นเนาะจนทำให้เราสองคนได้มี fan meet ใหญ่ร่วมกับ
อ่า
อ๋อ
เนาะ
ใช่ครับ ผม
fan meet
fan meet ที่กำลังจะถึง
ใช่ค่ะ
Feel Fan Fun Camping Concert นะครับผมตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อบัตรได้นะครับผมที่ที่ไหนครับที่ไหนครับ
แคมปิ้งคอนเสิร์ตครับผม ครับผม ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม
อ่า
เตรียมตัวถึงไหนแล้วคะสำหรับเอ่อ
เตรียมตัวถึงไหนนะครับ
อ่า
เอ่อจริงๆตอนนี้ก็
ช่วงนี้
ช่วงนี้เริ่มแล้วครับจริงๆเชื่อมแล้วแบบเป็นแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มแล้วครับ
ทั้งแบบเหมือนต้องไป เอ่อฝึกร้องเพลงแล้วก็มี แบบอาจจะมีมุกมุกหน่อยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน process การ ซ้อมครับผมซ้อมที่ เป็นซ้อมซ้อมแยกอยู่ครับช่วงนี้จะเป็นซ้อมแยกแล้วเดี๋ยวไม่รู้ตอนไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะประกาศให้เราซ้อมใหญ่อีกที
ก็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 เสร็จงานนี้ก็ไปแล้ว
เอ้ย
ซ้อมแยกยังไงคะซ้อมแยกเป็นคู่หรือว่าซ้อมแยก
เอ้ย เดี่ยวเดี่ยวเลยครับเดี่ยวเดี่ยว
ครับ ครับ ใช่
แล้วเราเราเรามีเราสองคนมีส่วนร่วมในการออกไอเดียทำโชว์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อมีมีแน่นอนครับเพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่ในค่ายก็แบบถามเราว่าแบบเราอยากจะทำอะไรเราอยากเราอยากจะทำอะไรให้แฟนคลับใช่แบบอยากให้เขาเห็นเราแบบไหนเราอยากแบบ present ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มีครับ
ของเรา skill การเต้นนี่คือแบบ ขั้นเทพอยู่แล้วเนาะ
โอ้แน่นแน่นครับเทพ
โอ้
เออแน่นๆสอน
โอ้
เทพ
เขายังไงบ้างไหมคะ
เนี่ย เนี่ยมีมีมีแต่คนอวยแล้วผมก็กดดันนะจริงๆนะ
ระดับเทพเลยครับ เฮ้ยเห็นเห็นกันอยู่แล้ว
ก็ เต้นเต้นพอได้ครับเต้นพอได้ครับผมแต่ เชื่อว่าแบบเอ่อในงานก็น่าจะได้
ไม่เห็น
น่าน่าจะได้เห็นกันครับ
ของน้องดังล่ะคะ
อืม
<laughs> ครับผม
step เราเป็นไงคะ
โหตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่เลยครับ
อ่า
ฝึกอยู่เขาก็
เท้าเท้าไฟเท้าไฟเลยครับตอนนี้
เขาก็กำลังมาเลยฮะเขากำลังก็ก็มาสอนด้วยครับอย่างแบบคลาสที่แบบ คลาสที่ผมแบบเรียนกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งแล้วกันอ่ะแล้วเขาก็ ก็มาก็มาสอนมาดูมามาแบบประเมิน
มาดูมามาดูครับมาดู ไม่ไม่โอ้ยไม่ไม่ไม่ถึงกับประเมิน
ใช่ มาประเมินเลย
มาประเมินอ่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะตอนนี้
ฮะ
อะไรนะเต้นให้ดูเหรอ
เต็มสิบเต็มสิบให้เขาเท่าไหร่คะประเมินเขาเท่าไหร่คะ
อ๋อเต็มสิบ โอ้โหมีมีเป็นคะแนนด้วยเหรอ
เอ่อ รอรอติดตามกันดีกว่า
เออรอติดตามรอติดตาม
ครับผมแต่เต็มที่แน่นอนเต็มที่แน่นอนครับผม
ก่อนหน้านี้เรามีความมั่นใจเรื่องการเต้นมากน้อยแค่ไหน
เออ
หมายถึงในอดีต
ในอดีตเหรอครับไม่มีเลยครับจริงๆนะคือแต่ก็คือแต่แต่
ครับ <laughs> ไม่มีเลยเหมือนกัน
คือไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีเหมือนกัน
แต่แบบพอพอมันแบบได้เรียนเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับก็มีความมั่นใจขึ้นมา นิดนึง
ตอนนี้ก็มั่นใจขึ้นเนอะ
ใช่ ตอนนี้ก็มั่นใจขึ้นแต่ก็ก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมยังไงก็ต้องแบบ
ใช่ใช่
ก็ต้องยังฝึกซ้อมต่อไป
แล้วเรื่องเพลงนะคะเรื่องเพลง การร้องเป็นไงคะตอนนี้
การร้องเหรอครับ
การร้องเหรออ๋ออันนี้คนนี้แบบขั้นเทพเลยครับ
เอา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 จริง โอ้
เลย
เอาจริงไหมตอนนี้ยังเช้าอยู่เสียงยังไม่ตื่นเลยครับจริงๆผมยังงงอยู่เลยเพลงตัวเองจะร้องได้ไหมเนี่ย
รวย เฮ้ยเราแบบมันอยู่ในสายเลือดแล้ว
อ่า โอ้ใช่
เพลงนี้
โอ้ผมผมหลับไปครับก็สุดแล้วแต่อย่างนี้เลย
<laughs> เก็บไปฝันเลยครับแล้วแต่ดาว
นะ
อ่าอ่ะงั้นฝากถึงแฟนๆเนาะที่อยากจะมาเจอเราใน fan meet ครั้งนี้หน่อย
อืมฟังเลยน้อง
อ่าครับผมก็สำหรับใครที่อยากมาจอยพวกเรานะครับผมก็คอนเสิร์ต Feel Feel Fan Fun Concert นะครับผม camping ใช่ไหมปาร์ตี้รอบกองแฟนครับผม
อ่า Feel Fan Fun Camping Concert
แคม Feel Fan Fun Camping
F F F Camping Concert ก็ได้อ่า
Concert
F F F
อ่าปาร์ตี้รอบกองแฟนครับผมใช่ก็
อ่าครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับว่าพวกเราจะแบบมีโชว์อะไรบ้างก็อยากจะแบบให้ครบรสนะครับผมแบบมีมีทุกรสมาเลยมี
อ่า อ่า ใช่
มีเผ็ดมีเค็มมีเปรี้ยว
โอ้ มีของหมูย่างส้มตำโอ้โหจัดเต็มเลยไม่ใช่อะไรก็คือไม่เต้นแล้วนะก็คือกางโต๊ะก็คือกินข้าวกันกับแฟนคลับในงาน
มาทุกรสเลยโอ้โหอร่อยเลยครับ เออก็มา camping กันเลยไงแบบชวนทุกคนมา
ใช่
camping ด้วยกันตามคอนเซ็ปต์
ครับ แล้วผมก็อยากจะสนุกแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับผม
ใช่ ผมสิบห้าตุลาคมนี้นะครับ